เอ่อ ตอนนี้ครูเริ่มรู้สึกว่า เหมือนแบบ <coughs> พวกม้าตีนปลายทั้งหลายเนี่ยกำลังเริ่มมาแซงหน้าแล้วนะ พวกที่มันอะไรยังไม่ได้เอ่ยนาม
เอออะไร ทันทีเลย
ยังไม่ได้เอ่ยนามเลย แต่ก็ถูกแล้วล่ะเป็นโซ่นั่นแหละ
เออ
อันนี้ชม เออโซ่ก็ ดีขึ้นเรื่อยๆลูกก็ดีใจด้วยนะโซ่ก็เริ่มมาถูกทางแล้วแหละคือโซ่เป็นคนที่คนอื่นเขาซ้อมสิบรอบโซ่ต้องห้าสิบรอบ ต้องเหนื่อยกว่าคนอื่น แต่ว่า ต้องไปให้ถูกทาง นะวีคนี้ครูเห็นตั้งแต่ตอนต้นต้นอาทิตย์อะ เอ่อตอนที่ได้เพลงมาใหม่ๆเราไม่รู้จักเพลง เวลาจะขอความช่วยเหลือเพื่อน ให้ช่วยฟังเมโลดี้เนี่ยอย่ามานั่งร้องกันเปล่าๆคือรู้ว่าอยากช่วยกันนะกับกับไอซ์ก็เหมือนกันนะลูกนะคือบางทีครูก็เห็นนะเห็นถึงความแบบว่า
ช่วยเหลือกันอืม
เอื้อเอื้อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันดีแต่ว่าเช็คให้ดีก่อน เพราะว่า เพื่อนเราบางคนเนี่ยเวลาจำอะไรแล้วจำแล้วเอาออกไม่ได้ ถ้าจำผิดก็คือผิดไปลากยาวเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเริ่มแรกมันต้องถูกก่อน นะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปช่วยคนอื่นเราก็ต้องดูของตัวเองให้เรียบร้อยก่อน ว่าของเราเนี่ยเคลียร์หมดหรือยังนะ ออของโซ่เนี่ยครูเห็นพอวันหลังๆเนี่ยครูครูน็อตก็ กดคีย์บอร์ดให้ดูใช่ไหม ใช่ปะ
ค่ะกดคีย์บอร์ดอัดเปียโนสอน
เออ เออ
สอน
นั่นน่ะคือวิธีที่ถูกต้องที่สุดของโซ่โซ่ต้องใช้วิธีนั้นตลอดถ้าจะไปถามเพื่อนว่าตรงนี้ร้องอย่างนี้ใช่ไหมโดยที่ถามกันแค่เนี้ยโดยเพื่อนก็แบบเขาไม่ไม่ใช่เพลงโจทย์เขาเข้าใจไหมลูกบางทีเขาก็แบบ
ไม่ได้
อันนี้มั้งอันนู้นมั้งซึ่งแบบมันไม่ปรากฏว่าไม่ใช่สักอันเนี้ยก็ก็ตายเลยนะเราก็แบบเราดันไปจำของเขาเนี้ย มันก็ผิดลากยาว เพราะฉะนั้นอะไรที่ครูเขาให้ไว้ตั้งแต่วันแรกๆเนี่ยพยายามต่อไปเนี่ย ครูทุกคนก็จะพยายามใช้วิธีนี้กับโซ่คือแบบว่ากดให้ดูแล้วแล้วโซ่ต้องเป็นต้องเอาโทรศัพท์มาถ่ายก็ได้แล้วก็เอาไว้ไปกดของตัวเอง
ก่อนให้ดูให้ฟัง
ทุกครั้งที่จะซ้อมร้องโซ่ก็ต้องไปกด มันมีคีย์บอร์ดอยู่เกือบทุกจุดในบ้านนะ นะอย่าขี้เกียจเดินไป
ครับ
ต้องไปกดทุกครั้งลูกเพื่อความชัวร์เออเพราะไม่งั้นน่ะพอหลุดแล้วหลุดลากยาวอ่ะ
ห้ามร้องปากเปล่า
อืม แต่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆก็ดีใจด้วยโซ่โซ่เป็นคนที่มี มี inner ที่ดีอยู่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเหมือนโซ่มีมีแต้มต่อกับคนอื่นจากคนอื่นเรื่องนี้ กับคนที่แบบ เทคนิคเยอะแต่ไม่มี inner เขาก็แพ้เราเรื่องนี้ อันนี้เราเหลืออีกเรื่องคือเรื่องเก็บ detail เรื่องร้อง นะซึ่งมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆลูกนะคะ ส่วนคนอื่นๆก็เมื่อคืนที่ดู